เมื่อฤดูหนาวเวียนกลับมาอีกครั้ง กลิ่นอันคุ้นเคยของฤดูหนาวก็ลอยมาแตะจมูก ต้นตีนเป็ดหรือพญาสัตบรรณเริ่มผลิดอกสีขาวอมเหลือง ส่งกลิ่นแรงเฉพาะตัวไปทั่วเมือง กระแสในโลกออนไลน์กลับมาคึกคักอีกครั้ง กับการถกเถียงเรื่อง กลิ่น ฝ่ายหนึ่งหลงไหลบอกว่าเป็นกลิ่นต้อนรับลมหนาว แต่อีกฝ่ายกลับบ่นว่าฉุนจนอึดอัดโดยเฉพาะยามค่ำ แม้จะมีข่าวลือว่ากลิ่นของมันเป็นอันตราย แต่ผู้เชี่ยวชาญยืนยัน ดอกตีนเป็ด ไม่ใช่พืชมีพิษ แต่อย่างใด กรมป่าไม้ขอความร่วมมือประชาชน ช่วยกันรักษาต้นไม้ใหญ่ที่ออกดอกเพียงปีละครั้ง แต่มีคุณค่าต่อระบบนิเวศสูงยิ่ง กลิ่นแห่งฤดูหนาวครั้งนี้ อาจไม่หอมสำหรับทุกคน แต่ก็ควรค่าแก่การเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน และทุกคนคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับต้นตีนเป็ด คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN